เราต้องถามตัวเอง นะครับไม่ใช่ว่าเห็นเห็นด้วยกับอะไรไปซะทั้งหมด
ท่านรองครับมีการถามหาความรับผิดชอบครับว่าใครควรจะรับผิดชอบครับ
ก็รับผิดชอบเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนเลย เอาตัวเองเข้าไปเอาทั้งทีมเข้าไปในพื้นที่ ให้กำลังใจไปสนับสนุนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาขาด นะครับเมื่อวานยังไม่รู้ตั้งกี่คอนเทนเนอร์เนี่ยเวชภัณฑ์เนี่ย ปุ๊บไปถึงเลยนะครับ นี่คือความรับผิดชอบครับ
ตกลงเรื่องเขาดาวน์นี่เราจำเป็นต้องมีคำสั่งว่าให้ยกเลิกทั้งจังหวัดเอ้ยทั้งประเทศไหม
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ เมื่อกี้ท่านนายกท่านก็ให้แนวทางมาว่าเออต้องรีบไปดูว่าอย่างวันนี้เราก็บอกว่าเดี๋ยว ถ้าเรา contain ได้หมด นะครับตรวจได้หมดผลออกมานิ่งแล้วอ่ะเราก็ต้องมานั่งรายงานเป็นแต่ละวันแต่ละวันไป
ก็คือต้องประเมินสถานการณ์ก่อน
ทุกอย่างต้องประเมินนะช่วงนี้นะ
มัน active นะมันรุนแรงต้องค่อยๆดู
สุดท้ายต้องยืนยันว่าตอนนี้เรายังไม่ระบาดระลอกสอง
ไม่มี นะครับมันเป็นการระบาดในที่ที่ เอ่อ เราก็ เตรียมการไว้อยู่แล้วล่ะเรา เราก็คิดว่าถ้ามันจะระบาดก็ระบาดตรงนี้แหละนะคุณหมอก็รู้หมด
ยังไม่ได้รุนแรงถึงขนาดว่าจะต้องล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดแต่ล็อกดาวน์เฉพาะบางพื้นที่ที่
นะครับ ล็อกเป็นจุด แต่ว่าล็อกไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายของ ของ แรงงานต่างด้าวซึ่งเราก็มาตรการนี้มันก็หนักนะ
ใช้งานก่อสร้างนี้เราจะต้องไปตรวจ
นะครับ ผู้ประกอบการต้องช่วยตรวจ เบื้องต้นด้วยนะครับนะครับ ไซต์งานก่อสร้างมันก็จะมี project engineer project manager supervisor foreman เนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแล นะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนที่เราประสบความสำเร็จมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขทำอยู่มือเดียว ความร่วมมือของประชาชน ที่ช่วยเราเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยทำนะครับถ้าพูดถึงเครดิตที่จะได้เนี่ยความร่วมมือของประชาชนถ้าความร่วมมือนี้ยังอยู่เนี่ยยังไงก็ สู้ไหวอยู่แล้วครับ ในเรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของความพร้อมเรื่องของระบบที่เตรียมเอาไว้นะฮะในการ รับมือกับสถานการณ์นี้ถ้ามีผู้ป่วยขนาดนี้ต้องทำยังไงอาการอย่างนี้ส่งไปที่ไหนอะไรเขาเขาเตรียมไว้ครบหมดแล้วการจ่ายยาจ่ายอย่างไร ตรงเมื่อไหร่ต้องต้องตั้งโรงพยาบาลสนามเมื่อไหร่ถึงจะต้องประกาศล็อกดาวน์อะไรมาตรการพวกนี้มันมีหมดอยู่แล้วครับ ก็ภายในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่ง เรียกหนึ่งสุดสัปดาห์วีคเอนด์ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ เช้าวันศุกร์คืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์วันจันทร์เราเข้า contain ที่เขาเออวันอาทิตย์เนี่ยภายในวันอาทิตย์เราก็ควบคุมสถานการณ์ นะครับได้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ก็ทำกันเต็มที่นะครับ
นี่คือที่บอกว่าจะมีการล็อกเพิ่ม บางพื้นที่เนี่ยคือพื้นที่ไหนบ้าง
ยังนี่ต้องให้มันพบการ การประทุของเชื้อก่อน ตอนนี้ที่ที่ประทุมากที่สุดก็ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังโชคดีที่ว่าในในในชุมชนอื่นมันยังไม่มีนะครับ
อย่างที่แบบเจอผู้ป่วยสองสามรายสี่รายอย่างนี้คืออันนั้นยังยังไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกพื้นที่
ยังไม่จำเป็นครับเราเจอผู้ป่วยปุ๊บ แล้วก็สอบสวนโรคเขาว่าเขาไปก่อนมาถึงตรงนี้เขาไปที่ไหนที่ไหนแล้วก็ไปตามตามเก็บไว้หมด นะครับ ใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากล้างมือตอนนี้ช่วงนี้เต็มที่ครับ
ราคาหน้ากาก
ท่านรองครับ
แหขยับขึ้นมาเยอะ
ตอนนี้องค์การเภสัชกรรมทำหน้ากากเองครับ ถ้าไม่ต้องไปซื้อมาที่กระทรวงสาธารณสุขถ้าเกิดมี การขึ้นของราคา นะครับเราตรึงราคาได้ครับแล้ว ถ้าใครไปกักตุนตอนนี้ผมปล่อยออกมาทั้งห้าสิบล้านแผ่นเลย
ตอนนี้ก็มาส่งแล้ว
นะ ก็ก็อย่าอย่าเราต้องเราต้องไม่ตื่นตื่นตระหนกแล้วไปซื้อ นะถ้าไปซื้อที่ไหนแพงเนี่ย
มีเจ้า
เนี่ยเอาพวกท่านไป อ่า แล้วผม ก็อย่าเพิ่งจ่ายตังค์ นะครับเอามาจ่าย สิ่งหน้ากากที่องค์การเภสัชเขาทำ
ท่านท่านรองครับขออนุญาตถาม
นะครับไม่ไม่เกินสองบาท
เรื่องของการจัดงานแต่งงานงานแต่งหรืองานบวชที่จะมีช่วงนี้ครับหลายๆคนกังวลว่าจะจัดได้อยู่ไหมครับ งานแต่งงานอะไรพวกนี้ครับที่ต้องมีการรวมตัวของคนจำนวนมากครับในช่วงใกล้ๆที่จะถึง
ไม่มีมาตรการ
ถ้าอยู่นอกเขตที่เขายังไม่ประกาศก็จัดได้ฮะแต่ว่าก็ต้อง ต้องต้องต้องมีมาตรการกัน มากเป็นพิเศษหน่อย เราก็ต้องดูอะถ้าสมมติอย่างผมจะแต่งลูกผมพรุ่งนี้ผมก็ต้องดูว่าผมเชิญคนจากสมุทรสาครหรือจังหวัดใกล้เคียงว่าถ้าเชิญตรงนั้นมาผมก็อาจจะต้องโทรไปบอกเขาบอกส่งซองมาอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะอ่า
ยุพินด้วย
ตัวไม่ต้องมาอะไรเงี้ย
วันเด็กที่จะต้องวันวันเดือนมกราปีหน้าค่ะ
ฮะ
นี้จะต้องงดไหมคะปีนี้งานวันเด็ก
โอ้โหอย่างไกล
โอ้ยมันยังไกลยังไกลไปเอาเอา
อย่างไร
เราพยายามเต็มที่นะกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่มามา แล้วก็จะมาหาวิธีที่จะทำให้พวกท่านไม่ได้ไม่ได้เอ่อทำกิจกรรมไม่ใช่เลยครับเราอยากให้ท่านทำกิจกรรมจะตายท่านสนุกแล้วก็มีความสุขอะนะครับก็ถ้าช่วยกันรักษามาตรการ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตามตามสภาพการตามสถานการณ์ นะครับ ถ้าถ้าดีที่สุดก็คือหน้ากากเนี่ยอยู่บนหน้าตลอดเวลามันก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ นะครับสวัสดีครับขอบคุณ